สำหรับวันนี้ จะได้พูดถึงเรื่อง ความนิยม ในของแพง คำว่าของแพงในที่นี้ มีได้สองความหมาย เพื่อของแพงของดีของ มีราคาสูงสุด จริงๆนี่ก็มีความหมายอยู่อย่างหนึ่ง ส่วนของแพงอีกอย่างหนึ่งนั่น ก็คือหมายความว่า มันไม่ได้ดีจริง แต่เราไปหลง ว่าดี แล้วก็ไป ซื้อหามาโดยราคาที่แพง คือไปโดนของแพงเข้า ทั้งที่ของนั้นไม่มีราคาเลยก็ได้ สำหรับความนิยมในของแพงของดีนี่ ดูจะเป็นเรื่อง ธรรมดา สามัญไปทั้งหมด เพราะใครๆก็ชอบของแพงของดี ด้วยกันทั้งนั้น แม้ว่าจะไม่ชอบจ่ายเงินมาก หรือลงทุนมาก ก็ยังอยากจะได้ของแพงของดีที่สุดอยู่นั่นเอง ดังนั้น จึงเป็นการกระทำ หรือความนิยมที่เคยชินเป็นนิสัยแก่ทุกคนหรือทุกหนทุกแห่ง คือนิยมของแพง ใครมีอะไรดีหรือแพงสักหน่อยก็ ชอบจะ โอ้อวดกัน จนกระทั่ง กลายเป็นนิสัย ข้อนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของความมีตัวกูของกู หรือส่งเสริม ความรู้สึกเช่นนั้น มันต่างกันกับ ผู้ที่หวัง จะได้ของแพง หรือมีของแพง โดยบริสุทธิ์ใจ ของที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุดคงจะไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า สิ่งที่เรียกว่านิพพาน หรือจะเรียกว่าแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งรวมนิพพานอยู่ด้วยเป็นธรรมดา แต่แล้วของแพงชนิดนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าให้เปล่า ลัทธามุทานิพพุติงพุญจมานา ได้นิพพานมาบริโภคอยู่เปล่าๆ ถึงแม้ในคัมภีร์ของพวกคริสเตียน ก็มีคำกล่าวอย่างเดียวกันนี้ เช่นที่พระเยซูคริสต์กล่าวว่า ให้น้ำแห่งชีวิต บริโภคเปล่าๆไม่คิดสตางค์ น้ำแห่งชีวิตในที่นี้หมายถึงชีวิตนิรันดร หรือแผ่นดินพระเจ้านั่นเองแล้วแต่จะเรียก ใครกินน้ำชนิดนี้เข้าไปแล้วไม่รู้จักตายจึงได้เรียกว่าน้ำแห่งชีวิต นี่ก็หมายความว่า เป็นของให้เปล่า อีกเหมือนกัน มันน่าประหลาดที่ว่าของที่ประเสริฐที่สุดนั่นกลับให้เปล่า พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีราคา ดังนั้นคำว่าไม่มีราคาจึงมีสองความหมาย คือว่าไม่มีค่าอะไรเลยตามที่มนุษย์ พูดกันอยู่อย่างนี้ก็มี ไม่มีราคา ก็อยู่ เหนือวิสัยของการที่จะคำนวณราคาได้ เช่นที่พระอริยเจ้าพูดกันอยู่ก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่านิพพานเป็นต้นนี้ เป็นอนัคคะ คืออยู่เหนือวิสัยที่จะมีราคาหรือตีราคา และเรียกว่าไม่มีราคา ในภาษาไทยก็พูดว่าหาค่าไม่ได้ ในภาษาอังกฤษก็ว่า unbelievable หาค่าไม่ได้อีกเหมือนกัน เมื่อนึกดูถึงข้อนี้แล้ว ก็จะ นึกเห็นว่า ไอ้ที่เรียกว่า ความนิยมในของแพงนั่น มันคืออะไรกันแน่ โดยทั่วไป ที่เป็นอยู่จริงในหมู่ คนธรรมดาสามัญแม้ที่เป็นภิกษุสามเณรด้วยก็ได้ ก็คือกิเลสชนิดหนึ่งนั่นเอง ที่ทำให้นิยมของแพง ถ้ามีเงิน พอแล้วก็เป็นซื้อของแพงนี้เสมอ โดยไม่ได้คิดว่า จะต้องเป็นของถูก หรือของไม่มีราคาเลย กิเลสที่เป็นเหตุให้ คิดไปในทางที่จะดีกว่าคนอื่น ที่เรียกว่ามานะ สังโยชน์ หรือมานานุสัยเป็นต้นนี่ มีประจำอยู่ในทุกๆคน คือเป็นความเคยชินเป็นนิสัยของคนทุกๆคน เด็กๆอาจจะไม่มีกิเลสนี้ไม่มีความรู้สึกอย่างนี้ ในวันที่คลอดออกมาจากท้องแม่ ที่โตขึ้น พอโตขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก็เริ่มมี ความรู้สึกอย่างนี้ด้วยการอบรม โดยไม่รู้สึกตัว จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีกิเลสอย่างนี้เป็นที่ที่เคยชินเป็นนิสัย เรา นักศึกษาธรรมทูต ก็คงจะมีกิเลสข้อนี้เหลืออยู่มากเหมือนกัน เพราะว่าความนิยมในเรื่องของดีของแพงของมีเกียรติของอะไรเหล่านี้ ดูจะพูดกันอยู่อย่างติดปาก มาที่จะไปเมืองนอกนี่ ที่ไปได้คิดว่าเป็นเรื่องที่มีเกียรติก็คงจะมีอยู่ไม่น้อย นี้ก็เนื่องมาจากนิสัยที่นิยมของแพง แต่เมื่อดูให้ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เป็นปฏิปักษ์หรือตรงกันข้ามกันอยู่ กับหลักธรรมะในพระพุทธศาสนา ซึ่งนิยมของให้เปล่า และ นิยมที่จะทำลายสิ่งที่เรียกว่าเกียรตินั่น ให้หมดความหมายไป หรือกล่าวที่หนึ่ง ให้กว้างออกไปก็คือว่าทั้งสามกอ คือเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติสามกอนี้ต้องถูกทำลายให้หมดไป โดยอำนาจของสามสอคือสะอาดสว่างและสงบ ในที่สุด ก็จะมี ภาวะที่น่าปรารถนา คือไม่มีทุกข์เลย เรื่องสะอาดสว่างสงบของพระพุทธเจ้าก็คือความหมายของนิพพานที่ให้เปล่าที่ไม่ต้องลงทุน ซื้อหาแม้แต่สตางค์แดงเดียว ในส่วนนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่จะต้องสละออกไปไม่ใช่เป็นเรื่องรับอะไรเข้ามา สละออกไปสละออกไปสละออกไป จนไม่มีอะไรเหลือ จึงจะเป็นภาวะแห่งความสะอาดสว่างสงบ ไม่มีตัวกูไม่มีของกูนั่นคือสะอาดสว่างสงบถึงที่สุด มันจึงเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ว่าสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีแม้แต่ตัวจะเหลืออยู่ จึงจะเป็นความ สะอาดสว่างสงบหรือเป็นภาวะแห่งนิพพาน ไม่อาจจะตีค่าได้เพราะไม่มีอะไร เพราะให้ไปจนหมดไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ตัว ความนิยมในของแพงไม่มีที่ตั้งที่อาศัยเพราะไม่มีตัวกูของกูที่จะเป็นเจ้าของหรือเป็นทรัพย์สมบัติ มันขัดกันอยู่กับความรู้สึกนิยมในของแพง ปากกาที่จะใช้เขียนหนังสือก็จะต้องแพงที่สุดหรือดีกว่าใคร นาฬิกาสำหรับดูเวลาก็จะต้องดีที่สุดหรือแพงที่สุด แปลกที่สุด กว่าของใคร แม้สิ่งที่ เหลือเฟือออกไปก็ยังจะต้องแพงที่สุดต้องดีที่สุด อยู่นั่นเอง ถ้าเขาให้เลือก ก็จะเลือกเอาใบเบิกทางหรือตั๋วชั้นหนึ่งเป็นธรรมดา ของคนประเภทนี้ ดังนั้นจึงไม่มีเนื้อที่เหลืออยู่ว่างอยู่ สำหรับจะเอาไปเจือจานผู้อื่น เพราะต้องการจะเอาไว้ดีที่สุดและรวบให้หมด เพื่อความ เหนือผู้อื่น ความเคยชินเป็นนิสัยเช่นนี้ คิดดูให้ดีเถิด จะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดทีเดียว หรือทำลายความเป็นสมณะศากยบุตรให้หมดไปไม่มีอะไรเหลือ ก็ว่าได้ มันเลยไปถึงความรู้สึกคิดนึก ที่ต้องการจะให้คนอื่นรับใช้หรือปรนนิบัติเอาอกเอาใจ ถ้าไปถึงนี่แล้วงานธรรมทูตก็ล้มละลายตั้งแต่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ความคิดที่ว่าจะให้ ผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ฟังที่จะได้รับประโยชน์อะไรจากเราปฏิบัติเรานั้น เป็นอันตรายที่ร้ายกาจที่สุดเป็นความคิดที่จะทำนาบนหลังโยม หลังทายกทายิกา อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อาการประจบประแจงโยมคือการประทุษร้ายตระกูล ก็เกิดขึ้นเพราะข้อนี้ เพราะนิยมของแพงของมาก จึงถือว่าเป็นอันตรายของความเป็นสมณะ ศากยบุตรโดยแท้ เรื่องมีญาติมีโยม ก็มีความหมายอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อสันโดษมักน้อย ก็เห็นได้ที่มีการประจบประแจงโยม ในบางกรณีก็ถึงกับล่อลวง อย่างน่าเป็น คือให้ได้อะไรมาในลักษณะที่ ดีไม่มีขอบเขตมากไม่มีขอบเขต จึงนับว่าเป็นสิ่งที่น่าอันตรายที่สุด ที่เกิดมาจากความรู้สึกที่นิยมของดีของแพงหลงไหลในสิ่งนี้โดยไม่รู้สึกตัว แล้วเราก็ไม่ได้นึกได้คิดอะไรกันมากก็เป็นของธรรมดาสามัญมีอยู่ทั่วๆไป แต่ถ้าเกี่ยวกับความเป็นสมณศักยบุตรและเป็นธรรมทูตที่บริสุทธิ์ด้วยแล้ว เป็นเรื่องที่ร้ายกาจมาก เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ต่อเจตนารมณ์ของความเป็นธรรมทูตที่ถูกต้อง หรือที่จะทำงานได้สำเร็จประโยชน์แท้จริง หวังว่าพวกเราจะได้เหลือบตาดูไปยังสิ่งที่เรียกว่าดีว่าแพงนั่นกันเสียใหม่ ด้วยสายตาและน้ำใจที่ผิดจากที่แล้วมา ถ้าเรียกว่าอย่างตรงกันข้ามได้ก็จะเป็นการดี มีอะไรที่เคย สนใจ ไปในทางที่จะดีจะสวยจะรวยจะงาม จะเหนือคนอื่นแล้วก็ ควรจะโกยไปทิ้งเสียให้หมด รวมทั้งความคิดรวมทั้งสิ่งของ ให้เหลืออยู่แต่ทรัพย์สมบัติ ตามแบบชีวิตหมอนไม้ ซึ่งมีความหมายอยู่ในตัวมันเองแล้ว ก็ดูเหมือน5 สตางค์ก็จะไม่มีใครซื้อ แต่แล้วก็มีประโยชน์มากถึงกับป้องกันพยามารได้ตามพระพุทธพจน์นั่น นี่ของยิ่งมีค่า ทางวัตถุ น้อยเท่าไรก็จะยิ่งมีค่าทางจิตใจ เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น มันตรงกันข้าม มันเป็นการเล่นตลกกันอย่างนี้อยู่ร่ำไป ขอได้โปรดพิจารณาดูอย่างละเอียดด้วยความไม่ประมาทเถิด และพระพุทธภาษิตที่ว่าจงเป็นผู้ไม่ประมาทนั่น ต้องรวมข้อนี้อยู่ด้วย คือมีสายตาที่ลึกซึ้งมองเห็นสิ่งเหล่านี้โดยไม่ถูกลวงจากสิ่งเหล่านี้ คือจากกิเลสของเราเองที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราต้องไม่ถูกลวง ถูกลวงเมื่อใดเรียกว่าเป็นผู้มีความประมาทเมื่อนั้น ไม่มีสติสัมปชัญญะ เมื่อนั้น ความเคยชินเป็นนิสัยในของดีของแพงนั่น ต้องถูกสับเปลี่ยนกันเสียอย่างเด็ดขาด ของดีของแพงตามภาษาชาวบ้านนั่นต้องถูกสับเปลี่ยนกันเสีย ด้วยของดีของแพงในภาษาพระอริยเจ้า คือของที่ไม่มีค่าในทางวัตถุแต่มีค่าในทางจิตใจ เช่นพระนิพพานเช่นพระรัตนตรัยเป็นต้น จะต้องถูกนำมาสับเปลี่ยนกับสิ่งที่เคยอยู่ในความคิดนึก หรือลุ่มหลงอยู่เป็นประจำวัน ในเรื่องกินดีอยู่ดี คำนี้แม้รัฐบาลจะชักชวนมาก แต่ขอให้เห็นตามที่เป็นจริงว่าเป็นอันตรายมาก ประชาชนคนเมืองของไทยประเทศไทยเราจะสูญเสียความเป็นพุทธบริษัทก็เพราะคำคำนี้ โดยไม่รู้สึกตัวเมื่อไรก็ได้ ทำนองเดียวกับงานคือเงินนั่น เหมือนกัน ถ้าถือความหมายผิด ไม่มีธรรมะประกอบอยู่ได้แล้ว เป็นการสูญเสียความเป็นพุทธบริษัท และจะกลายเป็นคนทุจริต หรือที่เรียกว่ามีคอร์รัปชันไปโดยไม่รู้สึกตัว เพราะความหมายของคำว่าอยู่ดีกินดี เมื่อคนไปลุ่มหลงอยู่แต่ในเรื่องว่าอยู่ดีกินดีแล้ว มันจะหมายถึงอะไรลองคิดดูเพราะว่าตามธรรมดาคนเหล่านั้นย่อมเป็นเรื่องทางวัตถุทั้งนั้น และกลายเป็นวัตถุนิยมไปโดยไม่รู้สึกตัว เขาก็จะมีความโลภมากขึ้นมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น โดยไม่รู้สึกตัวอีกเหมือนกัน และอุดมคตินั่นก็จะฆ่าเขาเสียให้ตาย จากความเป็นพุทธบริษัทที่ดี หรือจากความเป็นคนเมืองดีก็ได้ ถ้าเราจะต้องสอนประชาชนในเรื่องคำคำนี้ว่าอยู่ดีกินดี ก็จงให้ความหมายที่ถูกต้องให้ขอบเขตที่ถูกต้อง ถ้าเป็นเรื่องการอยู่ดีกินดีไปตามแบบของพระอริยเจ้า อย่าเป็นเรื่องอยู่ดีกินดีไปตามแบบของพญามาร ซึ่งเป็นกิเลสแห่งการนิยมของแพง มีมูลมาจากมานะที่ว่าจะต้องดีกว่าคนอื่นเสมอไป ขอได้สังเกตดูให้ดีๆว่าอุดมคติอะไร ที่บุถุชน ตั้งขึ้นหรือกล่าวออกมานั่น มักจะมีลักษณะที่ไม่พ้นไปจากบ่วงของพญามาร หรือถึงกับถลำเข้าไปในบ่วงของพญามาร ยิ่งไปกว่าเดิม คือกว่าตามที่เป็นอยู่ตามธรรมดาปกติวิสัยเสียอีก ดังนั้นมันก็ไม่ใช่อุดมคติ มันเป็นความละเมอเพ้อฝันไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาเท่านั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังสังวรกันอย่างมาก ถ้าเราธรรมทูต ถือว่าตัวเองเป็นแสงสว่าง หรืออย่างน้อยก็นำแสงสว่างของพระพุทธองค์ไปแจกจ่ายคือไปส่อง ในที่ต่างๆด้วยแล้ว ก็ต้องให้เป็นแสงสว่างจริงๆ คือเป็นแสงสว่างทางจิตใจ ที่จะให้รู้ว่าอะไร เป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้องเท่านั้น จึงจะเรียกว่าแสงสว่าง ไม่เช่นนั้นแล้ว ก็จะกลายเป็นว่า เอาสิ่งพรางตาอะไรอันหนึ่งไปเที่ยวแจกจ่าย ทำให้คนหลงผิด ถึงกับนิยม สิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาอุปาทานมากขึ้นไปกว่าเดิม แล้วโลกนี้ก็จะต้องมีวิกฤตการณ์ถาวรมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม โดยเรา เป็นผู้ทำให้ ก็กลายเป็น สมุนลูกน้องบริวารของพญามารไปโดยไม่รู้สึกตัว ทั้งที่อยู่ในเครื่องแบบกาสาวพัสของพระพุทธองค์ ก็กลายเป็นสมุนของพญามารไปโดยไม่รู้สึกตัว เที่ยวทำคนให้นิยมเรื่องเกียรติ เรื่องกินเรื่องกามเรื่องอะไรที่หรูหรา ไปตามทางของกิเลสตัณหา ตามความนิยม ที่เรียกว่านิยมของแพง นิยมของดี ของที่จะโอ้อวดกัน อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ ขอให้แสดง สิ่งที่เรียกว่าของดีนั่นให้ถูกต้องถูกทาง เพราะมันปนเปกันยุ่ง อย่างสับสนไปหมด ดีก็เป็นสิ่งที่ต้องละชั่วก็เป็นสิ่งที่ต้องละ มีจิตใจอยู่เหนือชั่วเหนือดีจึงจะเรียกว่าหลุดพ้น ตามแบบของพุทธบริษัท ความนิยมของดี นั่นก็คือกิเลสที่ละเอียดลึกลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไป ความนิยมของชั่วก็ไปไม่ไหวไปไม่รอด เพราะว่าเต็มไปด้วยอันตรายตั้งแต่เบื้องต้น การนิยมของแพงก็คือวัตถุนิยมจัดยิ่งขึ้นไปอีก และเป็นเหตุให้ ตกเป็น ผู้นิยมของชั่ว ไปโดยไม่รู้สึกตัว ดังนั้นมันจึงต้องกวาดทิ้ง ทั้งขโยงขออภัยใช้คำสูกโดก ทั้งขโยงของพญามาร หรือสมบัติของพญามารหรือบ่วงหรือดอกไม้ของพญามาร ให้มากลายเป็นนิยมสิ่งซึ่งอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นที่ดับทุกข์ได้สิ้นเชิงที่เราเรียกว่านิพพาน ไม่มีความทุกข์ไม่มีความร้อน ไม่มีความทนทรมานจึงจะเป็นนิพพานที่แท้จริง เท่าที่พบในพระบาลี เราก็พบกันอยู่แล้วว่านิพพานเป็นชื่อของ ความไม่มี ความร้อนที่เผาลนทนทรมานไม่มีพิษสงอันร้ายกาจเรียกว่านิพพาน ในทางวัตถุนั้น เช่นก้อนถ่านไฟแดงๆก้อนหนึ่ง พอเย็นลงหมดความร้อนที่เป็นอันตรายก็เรียกว่าถ่านก้อนนี้นิพพาน สำหรับสัตว์เดรัจฉานนั้นเมื่อได้รับการฝึกฝนที่ดีจนหมดพิษหมดอันตรายไม่เป็นอันตรายแก่ใคร เรามาใช้การใช้งานได้ประโยชน์อย่างดี อย่างนี้ก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นนิพพาน คือหมดพิษหมดโทษหมดอันตราย ไม่มีเหลืออยู่แม้แต่ประการใด สำหรับมนุษย์นั้น เมื่อหมดกิเลสอันเป็นพิษร้ายแล้วก็เรียกว่านิพพานด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องต่อตายแล้ว หากแต่ว่าเป็น ที่นี่และเดี๋ยวนี้ในโลกนี้ยังมีชีวิตอยู่ ยังประพฤติประโยชน์อะไรได้ แต่ว่าหมดโทษหมดพิษหมดกิเลสร้าย เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานที่ฝึกดีแล้ว หรือเหมือนกับถ่านไฟที่เย็นสนิทแล้ว ก็เรียกว่านิพพาน ขอได้พิจารณาดูให้ดีๆว่าสิ่งที่ประเสริฐที่สุด นี่เป็นอย่างนี้ หมดโทษหมดอันตรายแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นแล้วก็เรียกว่านิพพาน ของดีอย่างนี้ มันดีเกินกว่าที่จะเรียกว่าของดี แต่ภาษาชาวบ้านไม่มีคำจะพูดก็ต้องเรียกว่าของดี ของแพงอย่างนี้มันเกินกว่าที่จะตีราคาไม่ควรจะเรียกว่าของแพง ก็ไม่ทำอันตรายใคร ของแพงนั่นมันทำอันตรายคน คนหนุ่มสาวลุ่มหลงในกันและกัน เห็นเป็นของแพงที่สุดจึงเสียสละทุกอย่างทุกประการเพื่อจะได้มาและเป็นของแพงที่สุด และมันก็ทำอันตรายอย่างยิ่ง ของแพงอย่างนี้เป็นของชาวบ้าน